สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Zena Channel นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาคลายเครียดกันสักหน่อยไม่รู้หรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องมาดูว่าสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Brain Out นั่นเองนะฮะเกมที่หลายคนบอกว่ามันคือเกมที่ ลับสมองประลองปัญญานะฮะซึ่งไม่รู้ว่าIQ ของผมเนี่ยจะสามารถเล่นไหวกับเกมแบบนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปเริ่มด่านแรกกันเลยดีกว่า ชิ้นไหนใหญ่ที่สุด ชิ้นไหนใหญ่ที่สุดโอ้โหถามแบบนี้เด็กก็ตอบได้แตงโมแตงโมถ้ามองในความเป็นจริงนะแตงโมมันลูกใหญ่ใช่ไหมอันนี้มันภาพมันหลอกนี่ ดูอันต่อไปครับเขาบอกว่ามีเป็ดกี่ตัวมีเป็ดกี่ตัววะนับแป๊บโอ้โหง่ายๆเลยฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มันต้อง9ตัวอยู่แล้วครับเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันไม่มี จะงอยปากเป็ดนะฮะ อ๋อ จิบจิบกุ๊กกุ๊กอะไรวะเนี่ย มีไก่ด้วยเหรอจะบ้าเหรอเป็ดลองกุ๊กกุ๊กไม่น่าใช่ไปต่อยังไม่ยากยังไม่ยาก ใครสูงที่สุด นี่ก็คงบอกเลยว่าสัตว์สี่ตัวนี้ใครสูงที่สุดนะฮะ ต้องยีราฟดิแน่นอนเอ้า ไม่ใช่ยีราฟเหรอใครสูงที่สุดเฮ้ยจะบ้าลูกยีราฟเปล่าช้างเปล่าวะ ไม่ใช่ เฮ้ยโอ้ไม่น่าใช่ว่ะแล้วพระอาทิตย์มันกดได้ป่ะวะ เอ้า ใครสูงที่สุดอ๋อเขาไม่ได้หมายถึงสัตว์ที่สูงกว่าหมายถึงว่าใครอยู่สูงที่สุดอ๋อโอเคโอเคโอเคไอตัวอื่นสี่ตัวนั้นมันอยู่บนพื้นไงไอนี่มันดวงอาทิตย์มันอยู่บนฟ้าโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ เขาบอกว่ายินดีด้วยดูเหมือนว่าคุณจะต้องทบทวนคำถามให้ละเอียดหน่อยแล้ว โอเคได้เขากำลังใจผมเอาจริงไว้ทุกคนได้มา หาแตงโมที่ไม่เหมือนกับชิ้นอื่นแตงโมที่ไม่เหมือนกับชิ้นอื่น มันต่างกันยังไงวะ มันก็เหมือนกันทุกอันไม่ใช่หรอ ผมเอาแบบชิ้นขวากัน เอ้า ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่มี ไม่ใช่ แล้วมาชิ้นไหนวะ แตงโมที่ไม่เหมือนกับชิ้นอื่น
Bye, have a great time.
อะไรวะ อะไรวะท่านผู้ชม ก็ได้เหรอ กรงเล็บแมวอันไหนที่คล้ายกับกรงเล็บลูกแมวมากที่สุด กรงเล็บเหมียวอ๋อแมวกับแมว อันไหนที่เหมือนแมวมากที่สุด ผมไม่เคยเลี้ยงแมวอะ ตอบไงดีวะ ผมว่าอันสองแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างใกล้เคียง ก็ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ แล้วที่เห็นมันอะไรมันเล็บหมาเหรอ จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ได้อ้าว กรงเล็บแมวเหมียวอันไหนที่คล้ายกับกรงเล็บลูกแมวมากที่สุด อะไรวะ ไม่มีปัญหาอะไรเขาบอกคำถามนี้ไม่มีปัญหาอะไรผมว่าผมมีปัญหาแล้วว่ามีแน่ๆว่ะ เฮ้ย หากองไฟที่ใหญ่ที่สุด เฮ้ยมันก็ชัดขนาดนี้โธ่อะ <coughs> ไม่ใช่ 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 อะไรวะ กองไฟที่ใหญ่ที่สุด ผมว่า เอามันลากได้เหรอเอามันลากได้ผมควรทำไงเขาบอกว่า หากองไฟที่ใหญ่ที่สุด คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมฮะทุกคนนะเคยได้ยินไหมฮะว่า ไฟที่มันอยู่รวมกันเว้ย มันต้องเป็นไฟที่ยิ่งใหญ่อลังการแน่ๆ ผมว่าเขาอาจจะให้เราลากทำอะไรสักอย่างรวมไฟเปล่าวะ เอ้า เออว่ะ โอเคผมอันนี้ผมใช้เวลานั่งนึกอยู่แป๊บหนึ่งนะเพราะผมไม่ได้แตะอะไรผมอาจจะคิดมากไปว่ะสำหรับเกมนี้นะทุกคนนะเอางี้ ผมจริงจังเว้ยจริงจังจริงจังเลยเว้ย คิดออกแป๊บเดียวผมต้องได้แน่นอนคอยดูผมจะทำให้เร็วเลยมาลุย เขาบอกว่ารถจอดอยู่เลขไหนรถจอดอยู่เลขไหนเฮ้ยอีก quest นี้ผมเคยเห็นอยู่บนโซเชียลเว้ยผมเชื่อเลยว่า อันเนี้ย น่าจะให้ดู กลับหน้าจอไปผมจะลองกลับหน้าจอดู เฮ้ยมันก็ยังแบบ ไม่ได้ดีว่ะ เคยเห็นอยู่เขาว่าก็ว่ากลับหน้าจอผมเห็นมันอันนี้มัน02มันนี่เลข3ว่ะ เอ้าไม่ใช่เหรอ เอ้า อะไรวะเนี่ย ยกรถออกไปได้ ผมจะอะไรวะเนี่ยเลข9กด รู้สึกว่า IQ สูงขึ้นบ้างหรือเปล่าเอ้ยผมว่า IQ ผมก็เริ่มสูงขึ้นนะ เฮ้ยตั้งแต่เล่นมาทุกคนเราเล่นกันมาถึง stage ที่8ที่7ที่8แล้วนะผมสังเกตนะเว้ยว่า trick ส่วนมากเว้ยมันจะมาแนวแบบว่ายกสิ่งของออกยกสิ่งของรวมกัน หักลบกับหน้าจอผมว่าไม่มีแค่นี้แน่เลยมันต้องไม่มีอะไรยากไปกว่านี้เดี๋ยวลุยต่อ ปลุกนกฮูกเว้ยมันมียกขยับใช่ไหมยกขยับจับวางกับหัวจอเพราะงั้นผมก็ต้องมีเทคนิคแบบนี้ว่ะปลุกนกฮูกตัวตั้งแต่นกฮูก เอ้า ไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่ได้เหรอปลุกนกฮูกแต่ต้นไม้ยกต้นไม้ต้นไม้คว่ำไม่ได้พระอาทิตย์ อะจับได้ว่ะพระอาทิตย์ทำอะไรวะเวียงไม่ได้ เอาไปเก็บไม่ได้อีก ไปไหนวะ เอาออกไปไหนดี ผมทำอะไรกับมันได้บ้าง ทำอะไรกับมันได้บ้างยกไปยกมาอ่ะ <laughs> โอเค เขาบอกว่าใช่แล้วค่อยๆรู้ทางของพวกเราแล้วสินะผมรู้หมดแล้วตอนนี้มาด่านนี้ข้างล่างมีอะไรที่กินไม่ได้ ก็กินไม่ได้ข้างล่างอะไรที่กินไม่ได้เดี๋ยวกูพลิกโทรศัพท์แบบ เอ้าไอ้บ้าเฮ้ยไม่ใช่ดิโอ้โห อะไรที่กินไม่ได้ โอ้โหยกจริงจังสุด นึกว่าขยับทั้งหลังขยับไก่อะไรที่กินไม่ได้ รังนกไงรังไก่รังไก่ไม่ใช่รังนกมันจะบ้านะ ก็คิดไม่ถึงละสิก็เกือบจะคิดไม่ถึงเหมือนกันนะ อันไหนไม่ใช่ไอศครีมอันไหนไม่ใช่ไอศครีมเอ้ยอย่าบอกนะ ไม่นะ ผมไม่อยากไปนึกถึงอย่างนั้นเลยว่ะลองกดก่อนนะ กดไม่ได้ลากไม่ได้คว่ำไม่ได้งั้นพระอาทิตย์อันแน่พระอาทิตย์อีกแล้วไว้ตรงกลาง โอ้โห โอ้โห ดีนะกลิ่นไม่ออกมาด้วย หาสีที่เข้มที่สุดมันก็ชัดอยู่แล้วอ่ะ ยังไม่เข้มอีกเหรอเอาอันนี้ก็ไม่เข้ม อันนี้ก็ไม่เข้มยังอีกยังไม่เข้ม กดเข้าไปกดเข้าไปก็ไม่เข้มอะไรไงวะเข้มที่สุดเหรอ เข้มที่สุดเหรอเฮ้ยหรือว่ามันเพิ่มทริคใหม่เข้ามาวะ มีอะไรบ้างอ่ะปัดชิดจอโยกย้ายใส่สะโพกไม่มีกลับหน้าจอพลิกหัว ไม่ได้ทำไงวะ เฮ้ยผมว่าผมขอดูเฉลยนะทุกคนนะ อย่าลืมสีของหัวข้อ สีของหัวข้อ สีของหัวข้อ เอาก็ โอ้สีตัวหนังสือเข้มที่สุด โอ้อะไรวะเนี่ย เริ่มมีลูกเล่นทุกคนมันเริ่มมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาแล้ววะ ลองนับดูผมมีกี่เส้นจับบ้าเหรอใครจะไปรู้ว่าผมมีกี่เส้นวะ โอ้โหเราจะซื่อบื้อนับตามเขาหรือเปล่าวะไม่นะ โอเค มี3เส้น โอเค กำลังจะจิ้มทีละอัน ก็ใส่วิกอะเนาะตอนนี้เด็กเริ่มใส่วิกกันเร็วขนาดนี้เลย ไม่รู้อะไม่รู้อะ ช่วยให้เป็ดได้ดื่มน้ำเป็ดได้ดื่มน้ำ เป็ดได้ดื่มน้ำอันนี้อะไรวะ ยกชิดลากจากมุม เป็ดอะ
Oh my God, who the hell
โอเค
cares?
ได้ ก็นึกว่าจะแบบยกเป็ดไปข้างนอกเอาน้ำมาใส่ขวดอันนี้ผมคิดคนละอย่างกับมันแล้วเนี่ย โอ้ อย่ากดเอ้าไม่กดแล้วมันจะผ่านยังไงอะ ก็ต้องกดดิใช่ไหม กดอะกด เอาโลกแตก ไม่กดก็ได้ไม่กดแล้วมันจะผ่านไงวะลากยกไม่ได้ กดก็ไม่ได้ จะ เอ้า ก็เมื่อกี้ผมพยายามจะลาก ทั้งลูกโลกก็ลากปุ่ม ผ่านเฉยก่อน แสดงว่ามันจะให้ผมนับด้านล่างอันอื่นใช่ไหม ก็มีนี่ไงไอสามเหลี่ยมตัวเครื่องหมายบวกกับสามเหลี่ยมเครื่องหมายลบไงใช่ไหม เออสองอันดิ เอ้าไม่ใช่เหรอ ด้านล่างมีสามเหลี่ยมผมไม่ใช่ไม่น่าใช่ข้างบนว่ะ ด้านล่างอะไรมีสามเหลี่ยมอีกวะ นี่บอกว่าไอรูปนี้แน่เลยไอรูปเครื่องหมายด่าถัดไปอ่ะ ก็ไม่ใช่ถ้ารวมกับอันนี้ต้องเป็นสี่แน่เลยอ่ะ ก็ไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย1 2เอาละผมเริ่มโง่แล้วว่ะทุกคน เฮ้ยผมเริ่มโง่จริง8 9 10ถ้าบอกว่าไม่มีอ่ะ ไม่ได้อีก นับหน่อยว่าด้านล่างมีสามเหลี่ยม อยู่กี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ10อัน10อัน ไม่ผ่านอะไรวะเนี่ย ไม่ผ่านอีก11อ่ะ เอาเมื่อกี้ก็นับได้10อันมันหายไปไหนอันหนึ่งวะงง อะไรวะเนี่ย เดาไปอีกเดาไป11เอาผ่านอ่ะผ่าน อันไหนกินได้ อะไรวะเนี่ยอันไหนกินอันนี้มันอะไรเก้าอี้เหรอเก้าอี้จานกินไม่ได้นาฬิกากินไม่ได้อันไหนกินอันไหนมันจะกินได้วะ อันไหนมันจะกินได้ยกจานปิดหม้อปิดฝาอ่ะไม่ได้ นาฬิกามันก็ไม่ได้ทุกอันนี่หว่าอ๋ออย่าลืมยกเหวี่ยงฉาบ อ่ะ เอามันคือเนื้อเหรอ แล้วใครมันจะไปรู้ว่าผมนึกว่าเก้าอี้โอ้โห advance ไปไหนวะ